สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ ทุกๆคนนะคะ สวัสดีใช่ไหมยาย วันนี้ก็วันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็มีสิ่งดีๆขึ้นมานะคะ วันนี้ยายก็สดชื่นนะคะ รู้สึกว่ายายสดชื่นตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยายสดชื่น ยายร้องเพลงได้นะคะ ร้องเพลงตั้งแต่เช้าอ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ได้ในวันขึ้นปีใหม่ เริ่มต้นปีใหม่ในวันที่1ยายกลับมาอ่านคอมเมนต์อ่านมาสดชื่นร้องเพลง อันนี้ก็เปรียบเสมือนของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับฉันละ ใช่ไหม ยายมีความสดชื่นเหมือนฉันก็รู้สึกว่าปีใหม่ปีนี้ฉันได้รับของขวัญ จากฟ้าใช่ไหม ที่ยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ต้องขอบคุณยายที่อยู่เคียงข้างกันมา นานมอบทั้งความรักความอบอุ่น ความห่วงใย ให้กันและกันใช่ไหมคะยายยายก็ เหมือนเป็นต้นแบบใช่ไหมเป็น แรงบันดาลใจ เป็นตัวอย่างแห่งความอดทน ความมุมานะทุกคนความเข้มแข็งหลายๆอย่าง ที่ อยู่ เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานมาเนาะยายก็มีชีวิตที่เข้มแข็งใช่ไหมยาย อยู่มาทำมาหากินด้วยความ สุจริตเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมานานเนาะยายเนาะจนทุกวันนี้ใช่ไหม ยายก็จะอยู่กับเราไปอีกนานใช่ไหมพอดูแล้วปีใหม่ปีนี้เนี่ยเริ่มต้นวันใหม่ปุ๊บยายแข็งแรงเลยใช่ไหม ยายต้องอยู่กินทุเรียนก่อนใช่ไหมพอฉันปลูกทุเรียนฉันก็มีความหวังนะคะทุกคนฉันปลูกทุเรียนไว้หลายต้นเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ <laughs> พยายามจะให้ทุเรียนน่ะ โตวันโตคืนพยายามจะให้มีลูกให้ยายกินได้ไวๆใช่ไหมเพราะยายชอบกินทุเรียนใช่ไหม ยายต้องอยู่กินทุเรียนอีกไม่กี่ปีทุเรียนฉันก็จะมีลูกแล้วให้ยายกินจะมีทุเรียนเป็นของตัวเองใช่ไหมทุกคนยังไม่สายยังไม่มีอะไรสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมยาย เดี๋ยวยายต้องอยู่ได้กินแน่ทุเรียนเพราะดูสิเนี่ยยายแข็งแรงไหมยิ้มหน่อย หัวเราะฮ่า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 นี่แหละคือของขวัญปีใหม่ปีนี้ คือยายดอกไม้ที่มีสุขภาพแข็งแรงเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็ เริ่มแบบว่า <laughs> ไม่สบายใจนิดๆว่าค่อนข้างที่จะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่วันนี้ฉันถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะยายฉันอ่านคอมเมนต์ เวลาไลฟ์สดกับ FC ได้ ร้องเพลงได้พูดคุยหัวเราะอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะทุกคนใช่ไหมคะยาย
ใช่
ใช่วันนี้ยายสดชื่นใช่ไหมยายจะแข็งแรงอยู่กับพวกเราและอยู่กับฉันอยู่กับ FC ไปนานๆใช่ไหม นี่ทุกคนขอบคุณมากนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะยายสวัสดีปีใหม่สิ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
<laughs>